ตำนานของช่างตีเหล็กตอนที่ 1419 ให้เสียงพากย์ไทยโดย มนุษย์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  เลเวลของเผ่าอสูรที่คอยตรวจจับ gate และซุ่มโจมตีนั้นไม่ต่ำกว่า 460 ในสายตาผู้เล่น เลเวลเท่านี้อาจจะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูง แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเผ่าอสูรดังกล่าวก็ไม่ได้ถูกจัดให้เป็น monster พิเศษแต่อย่างใด กล่าวอีกนัยหนึ่ง ในถิ่นที่อยู่อาศัยของพวกมัน เลเวล 460 ไม่ใช่ระดับที่สูง อาจจะเรียกได้ว่าค่อนข้างต่ำเลยด้วยซ้ำอสูรผิวแดง แกลน คาดเดาว่าเผ่าอสูรเหล่านี้อาศัยอยู่ในดินแดนที่อาบไปด้วยแสงจันทร์ขุมนรก นรกขุมที่ 14 อสูรและเผ่าอสูรที่นั่นจะมีสติปัญญาสูงและเชี่ยวชาญเวทมนต์ ดวงตาของยูราพลันเบิกกว้างหลังจากที่เดินผ่านเกต สิ่งที่รอต้อนรับเธอไม่ใช่การซุ่มโจมตีจากเผ่าอสูรหรือว่าเพลิงโลกัน หากแต่เป็นกริดและผู้ส่งสาร นายมารอถูกที่ได้ยังไง ปัจจุบันทักษะมิติขุมนรกของยูราอยู่ที่เลเวล 2 การกำหนดพิกัดยังคงทำได้ไม่เสถียร แม้แต่เธอก็ยังไม่ทราบว่ามันจะมาโผล่ในจุดไหน เนเฟลิน่ากล่าวกับยูราที่กำลังทึ่ง ข้าคือมหามังกร สิ่งที่เผ่าอสูรทำได้สำหรับข้าน่ะมันง่ายกว่าพลิกฝ่ามืออีก บลาฮัมพ่นลมหายใจเหยียดหยัน <laughs> ต้องขอบคุณข้าต่างหาก จริงอยู่ที่เวทมนต์ของเจ้าช่วยให้พวกเรามาถึงที่นี่ได้เร็วขึ้น แต่ถ้าปราศจากการตรวจจับคลื่นมานาของข้า เวทมนต์เคลื่อนย้ายมิติของเจ้าก็ไร้ประโยชน์นั่นแหละ ข้าเองก็ตรวจจับได้เหมือนกัน ช้ากว่าเจ้าแค่ไม่กี่วิเท่านั้น เป็นเพราะข้าไม่ได้อยู่ในร่างที่สมบูรณ์ต่างหากล่ะ ข้าไม่เข้าใจ เหตุใดเจ้าถึงได้พยายามทำตัวเป็นคู่แข่งเนี่ย ในสายตาของมหามังกร เจ้าก็เป็นแค่สิ่งมีชีวิตอ่อนแอเท่านั้น เจ้าไม่มีสิทธิ์เรียกตัวเองว่ามหามังกร ทั้งที่ยังอยู่ในร่างแฮดลิง ด้วยร่างที่สมบูรณ์ที่สุด ข้าสามารถต่อสู้กับพลังมังกรเพลิง ต่อสู้กับมังกรเพลิงด้วยกันข้าสามารถต่อสู้กับมังกรเพลิงและเอาชีวิตรอดมาได้ นี่เจ้ายังกล้าเรียกข้าว่าสิ่งมีชีวิตอ่อนแออีกงั้นเหรอ อะไรนะ นั่นเป็นไปไม่ได้แน่ นี่กาโปปตหน้าข้าผู้นี้เหรอ เจ้าอยากตายหรือไง เอาหน้าเอาหน้า พวกนายทำได้ดีมากทั้งคู่นั่นแหละกริดยิ้มกระอักกระอ่วนเพื่อสงบสถานการณ์ ความทรนงตนของผู้ส่งสารนั้นมีสูงลิบ คงไม่มีใครยอมใครหากว่ากริดไม่เข้ามาเป็นคนกลาง2 ชั่วโมงที่ผ่านมากริดต้องเจอกับอะไรบ้างน่ะล่ะ ยูรารู้สึกเห็นใจกริดที่กำลังเผยสีหน้าอ่อนเพลีย ก่อนเกตจะเปิดคลื่นมานาในบริเวณดังกล่าวจะเกิดความผันผวน ถึงแม้มันจะแค่เล็กน้อย แต่ว่าข้าก็ตรวจพบความผิดปกติได้ก่อนใคร ส่วนบลาฮัมก็ใช้เวท teleport ส่งทุกคนมาที่นี่ก่อนศัตรูก็แค่นั้น อ๋อ แบบนี้นี่เอง เธอเคยวิตกกังวลเกี่ยวกับผลลัพธ์ที่เลวร้ายที่สุด นั่นก็คือผู้ส่งสารที่แยกกันเข้ามาล้วนถูกโจมตีจนตกอยู่ในที่นั่งลำบาก แต่ว่าอย่างไรก็ตาม สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นตรงกันข้าม ทุกคนยังคงสบายดี ยูราถอนหายใจโล่งอก พลางมองกลับไปที่ซาริเอลที่กำลัง ข้ามเกตออกมา สายตาของกริดและผู้ส่งสารที่เหลือต่างก็มองไปยังทิศทางเดียวกัน ปราณอสูรในนรกกำลังเข้ากัดกร่อนซาริเอล ปลายปีกสีขาวเริ่มกลายเป็นสีดำ เมื่อเห็นภาพดังกล่าวยูรากลืนน้ำลายพร้อมกับเตรียมใช้สยบขุมนรก ในการเดินทางครั้งนี้ยูรามีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมากที่จะช่วยไม่ให้ซาริเอลอาละวาดในนรก เนื่องจากว่าถูกเนรเทศออกจากสวรรค์ แถมยังไม่เป็นที่ต้อนรับจากขุมนรก หนึ่งในน้อยวิธีที่จะช่วยซาริเอลได้ก็คือสยบขุมนรกของยูรา ข้าไม่เป็นอะไร ซาริเอลยิ้ม มือจับหน้าอกพลางหายใจหอบ บททดสอบจากเทพ ข้าจะเอาชนะมันให้ได้ บททดสอบ คำคำนี้อธิบายได้ชัดเจนที่สุด กริดไม่ได้ลงมาเพื่อเล่นสนุก นรกคือสถานที่เดียวที่สามารถพัฒนาเหล่าผู้ส่งสารที่มีเลเวลเฉลี่ย 550 ได้อย่างก้าวกระโดด นอกจากนั้น นรกยังเต็มไปด้วยจอมอสูรที่ครอบครองสมบัติล้ำค่า การล่าพวกมันจะมอบกำไรให้ได้อย่างมหาศาล เช่นเมอร์เซเดสที่แข็งแกร่งขึ้นด้วยการเขียนปณิธานอัศวิน ยูราเองก็แข็งแกร่งขึ้นจากการชำระล้างขุมนรก แผนการบุกกวาดล้างขุมนรกคราวนี้มีไว้เพื่อยกระดับฝีมือของขุมกำลังหลักแห่งอาณาจักร กริดไม่ต้องการจะทิ้งซาริเอลไว้ตามลำพัง ไม่ต้องการปล่อยให้อีกฝ่ายทำเพียงยืนมองพวกพ้องแข็งแกร่งขึ้น ซาริเอลคือหนึ่งในตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดของอาณาจักร กริดต้องการจะยกระดับเทวทูตตนนี้จนถึงขีดสุดเช่นผู้ส่งสารคนอื่นๆ ชายหนุ่มหวังว่าซาริเอลจะเอาชนะขีดจำกัดของตัวเองและพัฒนาไปพร้อมๆกับทุกๆคน กริดไม่อยากให้พรสวรรค์อันมีค่าต้องถูกปล่อยทิ้งไปอย่างสูญเปล่า ทำไมนายถึงทำหน้าแบบนั้นล่ะ เปล่า แค่นึกถึงอดีตนิดหน่อย กริดรู้สึกเจ็บแปลบลึกๆ เมื่อหวนนึกถึงเหตุการณ์ที่บลาฮัมคืนชีพในสภาพอ่อนแอลง ขอย้ำอีกครั้งนะ ถ้าไม่ไหวให้บอกทันที ยูราพร้อมช่วยนายเสมอ สยบขุมนรกคือหนึ่งในท่าไม้ตายของนักล่าอสูร มันสามารถสลายอิทธิพลของนรกโดยสมบูรณ์ได้ กล่าวอีกนัยหนึ่ง ทักษะนี้สามารถยับยั้งไม่ให้ซาริเอลออกอาละวาด ข้ายินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีนักล่าอสูรผู้ทำให้เหล่าอสูรในนรกต่างก็หวาดกลัวคอยดูแลอยู่เคียงข้าง ความห่วงใยจากพระองค์ช่างอบอุ่นและอ่อนโยน แม้ว่าจะกำลังเจ็บปวด แต่ว่าซาลิเอลก็ยิ้มออกกริดรู้สึกภูมิใจกับคำชมเชยจากซาลิเอล ส่วนยูรากำลังหน้าแดงด้วยความละอายใจ นักล่าอสูรที่เหล่าอสูรต่างหวาดกลัว นั่นคือสมญานามของอเล็กซ์ไม่ใช่เธอ ยูรานั้นรู้ดีว่าตนยังคงบกพร่องในหลายเรื่อง ยังไม่มีคุณสมบัติพอที่จะได้รับคำชมจากซาลิเอล ซาลิเอล พระองค์เชิญรับสั่ง เปลี่ยนเป็นผู้หญิงซะกริดเข้าใจผิดคิดว่ายูรากำลังหน้าแดงเพราะรูปลักษณ์ของซาลิเอล ย่อมต้องเป็นแบบนั้น แม้ว่าจะอยู่ในร่างชาย แต่ซาลิเอลกลับมีใบหน้างดงามไม่ต่างจากสตรีใครก็ตามที่สบตาไปต้องหลงไหลโดยไม่สนใจเพศสภาพ น้อมรับบัญชา โอ้ยทุกคนผมตามเสียงไม่ทันละซาลิเอลแปลงโฉมโดยไม่ได้ไถ่ถามถึงเหตุผลสำหรับเทวทูตร่างกายก็เป็นแค่เครื่องประดับ การสลับไปสลับมาไม่ใช่เรื่องยาก เยี่ยมเลยกริดเผยสีหน้าโล่งใจเมื่อเห็นเค้าโครงร่างชายของซาลิเอลได้เปลี่ยนไป รวมไปถึงส่วนโค้งเว้าที่เพิ่มขึ้น ซึ่งแน่นอนตัวเขาไม่เห็นใบหน้าไม่สบอารมณ์ของเมอร์เซเดสกับยูรา โอ้สุดยอดเลย เป็นเสียงของเปียโร ชาวนาในตำนานกำลังชื่นชมบางสิ่ง และนั่นดึงดูดความสนใจของกริด เป็นยังไงบ้างนะเหมือนกับที่ฉันบอกไหม ขอรับฝ่าบาท เท่าที่เห็นมนุษย์ยังพอมีหนทางอาศัยอยู่ในนรก และดูเหมือนว่าที่นี่จะถูกดูแลรักษาเป็นอย่างดี เผ่าอสูรไม่จำเป็นต้องทำแค่ล่าสัตว์กับเก็บของป่านี่ ภายในนรกเองก็มีเมืองเหมือนกัน เผ่าอสูรที่มีสติปัญญาสูงได้สร้างสังคมและชุมชนในเขตเป็นกลางคริดเคยไปเยือนที่นั่นมาแล้ว ถึงแม้ว่าจะค่อนข้างหายาก แต่ก็พอที่จะมีอาหารที่ทำมาจากธัญพืชให้ได้เห็น เยโร่เสนอชี้แนะขึ้นมาทุกคนเยโร่ได้มีข้อเสนอแนะ กระหม่อมคิดว่าที่นี่เหมาะแก่การปลูกพืชที่มีพิษ ยิ่งมีพิษมากเท่าไหร่ยิ่งดี เพราะว่านั่นจะเหมาะแก่การทำยา สีหน้ากริดได้เปลี่ยนไปเล็กน้อย ฮะ พวกสมุนไพรที่ใช้ปรุงเป็นยาก็ได้ด้วยงั้นเหรอ ถูกต้องฝ่าบาท มีสมุนไพรพิษอยู่หลายชนิด สามารถนำไปปรุงเป็นยา หากเรานำมาปลูกที่นี่ ประสิทธิภาพของมันจะมากกว่าการปลูกบนโลกมนุษย์ราว 20 เท่า ฮะ 20 เท่าเหรอ หัวใจกริดเริ่มเต้นแรง แต่ไหนแต่ไรมาข้อเสียอันดับหนึ่งของ potion ที่ผลิตจากเลดันคือการมีต้นทุนสูง ถึงแม้จะมีประสิทธิภาพเยี่ยม แต่ว่าการต้องแบกรับต้นทุนทำให้ potion ถูกแจกจ่ายเฉพาะบุคคลสำคัญ กล่าวอีกนัยหนึ่ง ถ้าสิ่งที่เปียโรพูดขึ้นมานั้นเป็นความจริงแล้วล่ะก็ กำลังในการผลิต potion อาจจะเพิ่มขึ้นในอนาคต เปียโรตื่นเต้นเป็นอย่างมากกับสภาพแวดล้อมที่แปลกใหม่ ยิ่งเมื่อได้เห็นกริดเผยความยินดีไม่ต่างไปจากตน เปียโรรีบนำคลาดเล็กออกมาถือพลางกล่าว ถ้าอย่างนั้น กระหม่อมขอลงมือไถนาได้ดี โอ้ นี่ พวกเจ้าเพี้ยนไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ว่าตัดฉากนะทุกคน บทสรุปก็คือเปียโรไม่ได้ลงมือไถหน้าดิน เหตุผลที่มาเยือนนรกในคราวนี้ก็เพื่อกวาดล้างไม่ใช่ทำนา กริดที่ถูกบรรยากาศพาไปได้เนเฟลิน่าช่วยปลุกให้ตื่นจากภวังค์ความโลภและหน้าเงิน เปียโรภารกิจหลักต้องมาก่อน ขอรับ ตัวข้าเปียโรผู้เปรียบดังดาบโล่และชาวนาของฝ่าบาท ชีวิตนี้ขออุทิศให้แก่ฝ่าบาทเพียงผู้เดียว เปียโรเองก็เริ่มสงบสติลง คนทั้งสองเดิมนำขบวนไปด้วยความเคอะเขินจนกระทั่งมาถึงนรกขุมที่ 28 monster ที่นี่มีเลเวลช่วง 300 ตอนปลายถึง 400 ตอนต้น แม้จำนวนจะมีหลายพัน แต่ก็ไม่อาจต่อกรจาก 2 บุคคลที่ทรงพลังแห่งอาณาจักรโอเวอร์เกียร์ เผ่าอสูรและอสูรพิเศษปรากฏตัวขึ้นระหว่างทางบ้างเป็นครั้งคราว พวกมันค่อนข้างแข็งแกร่ง แต่ก็ไม่มากไปกว่ากริดและเปียโร ยูราและผู้ส่งสารคนอื่นที่เดินตามหลังแทบจะไม่ต้องออกแรง เพียงไม่นานก็มาถึงปราสาทของจอมอสูรลำดับที่ 28 นักล่าอสูร นี่เจ้า เสียสติถึงขนาดกล้ามาเหยียบถึงถิ่นข้าเชียวละ ฮ่าฮ่ายอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมมาก ความบ้าบิ่นของเจ้าจะทำให้ข้าสามารถแสดงฝีมือให้โลกได้ประจักษ์ ข้าจะตัดเศียรของเจ้าเสียประจานที่รั้วปราสาท ฮ่าฮ่าฮ่า นรกขุมที่ 30 และ 29 ได้ถูกกริดและยูราชำระล้างไปแล้ว เอาล่ะ มาดวลกันนักล่าอสูร ไอ้นี่เจ้าเป็นใครกูต่อสู้ของข้าคือนักล่าอสูรนะนี่พวกเจ้า จอมอสูรลำดับที่ 28 แข็งแกร่งกว่าจอมอสูรลำดับที่ 22 เฟลิสที่ปรากฏกายบนโลกมนุษย์เล็กน้อย ความแตกต่างมาจากสภาพแวดล้อมระหว่างโลกและนรก จอมอสูรลำดับที่ 28 อาจจะมีพลังทางกายภาพและเวทมนต์สูงกว่าเฟลิสเมื่ออยู่บนโลก แต่ระดับทักษะด้อยกว่ามาก กริดและเหล่าผู้ส่งสารจัดการมันได้อย่างไม่ยากเย็น แต่เนื่องมาจากเลเวลของผู้ส่งสารค่อนข้างสูง ค่าประสบการณ์ที่ได้รับจึงต่ำมาก แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ไอเทม drop ก็ถือว่าไม่เลว สองสิ่งที่โดดเด่นก็คือดาบคู่และเสื้อคลุมเกรด legendary ระดับต่ำเกินกว่าจะให้ใครในนี้ใช้งาน ประสิทธิภาพต่ำต้อยยิ่งกว่าไม้เท้าบีเรียลซะอีก แต่ว่าอย่างไรก็ตามบีเรียลน่าจะเป็นจอมอสูรที่พิเศษกว่าจอมอสูรปลายแถวทั่วๆไป ต้องไม่ลืมว่าอีกฝ่ายคือตัวตนที่ระบบอนุญาตให้รุกรานโลกมนุษย์ได้ก่อนใคร สมญานามของบีเรียลเองก็ไม่เลว ถึงจะมีอันดับต่ำและเลเวลน้อย แต่บีเรียลคือจอมอสูรที่พิเศษอย่างไร้ข้อกังขา ไอเทมจึงมีประสิทธิภาพสูงกว่าจอมอสูรทั่วไป ใช่อย่างนั้นคงต้องนำไอเทมเหล่านี้ไปแจกจ่ายให้กับสมาชิกในกิลด์ หากเป็นสมัยอดีตกริดจะเปิดประมูลเพื่อให้ได้ราคาที่สมน้ำสมเนื้อ แต่ว่าปัจจุบันได้เปลี่ยนไปแล้ว ชายหนุ่มมองว่าการเสริมเขี้ยวเล็บให้กับเหล่าสมาชิกกิลด์เทียบเท่ากับการเสริมเขี้ยวเล็บให้ตัวเอง เขาจึงยินดียกไอเทมให้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ผลลัพธ์ออกมาดีเกินคาด สมาชิกโอเวอร์เกียร์ต่างมองกริดเป็นพ่อพระแสนประเสริฐ และยิ่งกระตือรือร้นตอบแทนกริดอย่างลับๆให้มากกว่าสิ่งที่ตนได้รับ เงินจะหาตอนไหนก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่สมัยที่ตู่เป็นนายกนะ แน่นอนนั่นคือในกรณีที่โรงแปรธาตุสูบเงินน้อยลง แต่ว่าเรื่องที่น่าเสียดายก็คืออักขระแห่งความตะกะของกริดมันไม่ได้ดูดซับพลังใดๆเพิ่มเติม อักขระของกริดจะมีโอกาสดูดซับพลังหลังจากที่สังหารเผ่าอสูรพิเศษ สัตว์อสูรพิเศษ อสูรพิเศษ เทวทูต ครึ่งเทพ และเทพ หากว่าปราศจากพลังของอักขระกริดคงพัฒนาตัวเองมาถึงจุดๆนี้ไม่ได้ ไม่ใช่เพียงแต่กริดเท่านั้น แต่ว่าผู้เล่นแนวหน้าทุกคนล้วนมีอักขระในครอบครอง ในอดีต อักขระของเราจะดูดซับพลังหลังจากที่สังหารจอมอสูรทุกครั้งนี่ แต่ว่าปัจจุบันไม่ได้เป็นแบบนั้นอีกแล้ว ดูเหมือนกับว่ายิ่งดูดซับพลังมากเข้า โอกาสสุ่มดูดซับก็จะยิ่งลดลง และในปัจจุบันโอกาสเข้าขั้นเลวร้าย เราแข็งแกร่งเกินไปจน SA Group ต้องปรับโอกาสสุ่มงั้นเหรอ ไม่น่าจะใช่ พวก SA Group คงจะไม่โง่พอกลั่นแกล้งในเรื่องที่โจ่งแจ้งถึงขนาดนี้ พวกมันคงพยายามกลั่นแกล้งให้แนบเนียนที่สุด ยกตัวอย่างเป็นเพราะโอกาส drop ของดีเมื่อฆ่า monster อ่อนแอและโอกาส drop ไอเทมของและลดโอกาส drop ของดีเมื่อฆ่าบอสพิเศษสินะ แต่ว่าความเป็นจริงนั้นตรงกันข้ามกริดได้รับของดีจากการฆ่าบอสมากกว่าฆ่า monster อ่อนแอซะอีก ระบบน่าจะถูกออกแบบในแนวทางนี้อยู่แล้ว ยิ่งดูดซับพลังเข้าไปมากๆ ครั้งถัดไปก็จะยิ่งสุ่มติดได้ยากขึ้น นอกจากนั้นพลังของจอมอสูรก็ยังมีอยู่หลายประเภท มีโอกาสที่ของใหม่จะขัดแย้งไปกับของเก่า ระบบถึงได้มองข้ามการดูดซับไป ขณะชายหนุ่มเตรียมตรวจสอบหน้าต่างระบบอักขระเสียงของยูราดังมาจากด้านข้าง น่าเสียดายที่เราพาเซฮีมาด้วยไม่ได้ ไม่อย่างนั้นคงให้เธอทำลายดวงวิญญาณของจอมอสูรเพื่อข่มขู่อสูรทั่วไปให้หวาดกลัวและไม่กล้าลงมืออุกอาจขึ้นมา การชำระล้างขุมนรกของนักล่าอสูรไม่ได้ครอบจักรวาล จริงอยู่นรกที่เธอชำระล้างจะกลายเป็นเขตเป็นกลางและไม่สามารถมีจอมอสูรตนใหม่ได้สักพักแต่ว่านั่นก็ไม่ถาวรเสียทีเดียว เป็นเพราะถ้าว่าถาวรจริงป่านนี้นรกกว่าครึ่งคงจะปราศจากจอมอสูรด้วยฝีมือของอเล็กไปแล้ว การชำระล้างขุมนรกจะมอบเพียงแต่โอกาส สำหรับอสูรที่ต้องการความสงบสุข เพียงสร้างเทวรูปยาทานขึ้นในเขตที่ถูกชำระล้างสถานที่ดังกล่าวจะกลายเป็นเขตเป็นกลาง สิ่งนี้ต้องรีบทำให้เสร็จภายในระยะเวลาที่นรกยังอยู่ในสถานะถูกชำระล้างไม่อย่างนั้นเหล่าอสูรจะกลับมารุกรานอีกครั้ง การสร้างเขตเป็นกลางไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เมื่อเผ่าอสูรตนใดพยายามสร้างเทวรูปยาทานพวกมันจะถูกอสูรดุร้ายไล่ล่า หากต้องการสร้างเขตเป็นกลางยูราต้องคอยเฝ้าปกป้องบริเวณดังกล่าวเป็นระยะเวลาหนึ่ง นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ต้องการปรารถนาพลังของนักบุญหญิง หากนักบุญหญิงรูบี้ทำลายดวงวิญญาณของจอมอสูรจนสิ้นซากและยับยั้งการฟื้นคืนชีพ บรรดาอสูรดุร้ายที่เห็นภาพดังกล่าวแต่จะพากันหวาดกลัวและเอาแต่หลบซ่อนมันไม่กล้าจะออกอาละวาดในเขตที่ถูกชำระล้าง แต่ว่ากริดไม่อนุญาตให้รูบี้เข้าร่วมในการเดินทางครั้งนี้ นรกคือสถานที่ซึ่งอันตรายซะจนแม้แต่กริดก็ยังไม่กล้าให้เหล่าศิษย์วีรชนร่วมทางมาด้วย กล่าวอีกนัยหนึ่งรูบี้ที่มีเลเวลต่ำคงไม่ได้แสดงฝีมืออะไรมากนัก รังแต่จะเป็นตัวถ่วงของเหล่าผู้ส่งสารและนั่นจะทำให้ชีวิตของผู้ส่งสารต้องตกอยู่ในอันตราย นับเฉพาะในซาทิสฟายชีวิตของผู้ส่งสารมีค่ามากกว่ารูบี้นับร้อยเท่า พวกเราจะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบถ้าหากว่าคอยแต่ปกป้องเซฮีอยู่ ถ้าหากว่าจะให้เธอเข้าร่วมต้องมีเลเวลมากกว่านี้อีกสัก60ระดับนะ การขับรถบัสนั้นมีขีดจำกัด ถ้าแม้แต่คนขับยังตึงมือเกรงว่านั่นไม่ใช่สถานที่ที่จะให้ใครขึ้นมานั่งด้วย คณะเดินทางที่ประกอบไปด้วยกฤษผู้ส่งสารและยูรานั่นจึงถือว่าลงตัวและมีประสิทธิภาพที่สุดแล้ว นอกจากนั้น การไม่ทำลายดวงวิญญาณของมันก็จะมีข้อดีพวกเราจะได้ฆ่ามันอีกเรื่อยๆและรับรางวัลได้อย่างต่อเนื่อง สถานการณ์แตกต่างจากสมัยที่มีเพียงกฤษและยูราปัจจุบันพวกเขามาพร้อมกับผู้ส่งสารที่แข็งแกร่ง นั่นก็จริงอ่ะกริดถามกลับไปด้วยความสงสัย ว่าแต่ นักล่าอสูรจะได้รับรางวัลชำระล้างขุมนรกแค่ครั้งเดียวงั้นเหรอ ถูกต้อง เฮ้ยน่าเสียดายแฮะ นักล่าอสูรจะได้รับทักษะใหม่หรือค่าสถานะเพิ่มเติมทุกครั้งที่ชำระล้างขุมนรก แม้จะเป็นรางวัลที่จำกัดเพียงหนึ่งครั้งต่อหนึ่งขุม แต่มันก็ฟังดูไร้ยางอายเกินไปสักนิด ถ้าจะบ่นว่าเสียดาย ต้องไม่ลืม นรกมีทั้งสิ้น 33 ขุม หมายถึงการได้รับรางวัลมีมากถึง 33 ครั้ง แต่ว่า ยิ่งเป็นนรกขุมที่ลึกลงไป ระดับความยากในการชำระล้างก็ยิ่งเพิ่ม หมายความว่าพัฒนาการของนักล่าอสูรจะค่อยๆลดลงเมื่อยิ่งเข้าใกล้ขีดจำกัดของตัวเอง แต่ก็ไม่มีใครกล้าปฏิเสธได้ว่านักล่าอสูรคือคลาสชั้นหนึ่ง หลังจากชำระล้างขุมนรกถึง 25เดี๋ยวทุกคนผมเรียบเรียงใหม่ หลังจากชำระล้างนรกขุมที่ 25 ถึง 23 ยูราคงแข็งแกร่งยิ่งกว่าเรา แน่นอนความแข็งแกร่งในที่นี้จำกัดเพียงแค่ในนรก แต่ว่าถึงอย่างนั้นกริดก็คาดหวัง ตัวเขาเองก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งย่อมต้องอยากจะนั่งรถบัสมากกว่าที่จะเป็นคนขับ แน่นอน ตัวเขายังคงจำกัดอยู่แค่ในนรก แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่รอคอยกริดก็เป็นคนเหมือนกัน เขาอยากจะเป็นผู้โดยสารมากกว่าคนขับรถบัส ดังเช่นในตอนนี้ คราวนี้ข้าจัดการเอง ไม่มีที่ให้เจ้าแสดงฝีมือหรอกนะ เมื่อถึงนรกขุมที่ 27 ถึงคราวบาฮัมและเนเฟลิน่าออกโรง แม้ค่าสถานะจะลดลงจากสภาพแวดล้อมเมื่ออยู่ในนรก แต่ว่าชาที่ยูราบังคับให้ดื่มช่วยลดทอนผลข้างเคียงลงไปหลายส่วน การผนึกกำลังกันระหว่างคนทั้งสองแข็งแกร่งยิ่งกว่ากริดและเปียโรซะอีก เพียงไม่นานก็พาทุกๆคนมาถึงปราสาทของนรกขุมที่ 27 เฮ้ยสบายชีวิตดีอะไรแบบนี้นะ ขณะกริดนั่งอ่านข้อความแจ้งเตือนค่าประสบการณ์เพิ่มขึ้นอย่างสบายใจ ขณะผู้ส่งสารคนอื่นต่อกรกับจอมอสูรซาเอลที่คอยกำจัดอสูรและสัตว์อสูรรอบๆที่เข้ามาป้วนเปี้ยน เนื่องด้วยคำสาป ค่าสถานะของซาเอลจึงเพิ่มขึ้นมากในนรก และนั่นเพียงพอที่จะทำให้บรรดาอสูรเกิดความหวาดกลัว